สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับช่องแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้ก็พบกับน้องสมนะคะ อีกแล้วนะคะ กลับมาจากขอนแก่นแล้วนะคะ กลับมาหมู่ว่านนี่นะคะฮอดนี่ประมาณสักฮอด นี่ประมาณสัก6 โมง6 โมง6 โมงแลงนะคะ ต้องกราบขอประทานอภัยนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะคะ อัน เนาะหลายๆท่านเนาะที่พอดีว่าสมบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสไปขอนแก่นนี่เดี๋ยวน้องสมสิไป แวะไปเที่ยวเล่นนะคะ ต้องขอประทานอภัยเนื่องจากน้องส้มอบรมนะคะ ตั้งแต่9โมงเช้านะคะ ถึง 18 นาฬิกานะคะ ทุกวันเลยนะคะ เฮ็ดให้เบิดแฮนนะคะ ในการออกนอกพื้นที่นะคะ มา วันนี้เขามาหาลูกๆของตัวเองแล้วนะคะ ขี่รถ จากขอนแก่นนะคะ มาบุรีรัมย์นะจากบุรีรัมย์ไปขอนแก่นนะคะ สิ่งที่ สมได้เห็นระหว่างทางนะคะ ก็คือเกษตรกรนะคะ เกษตรกรนะคะ อาชีพทำนานะคะ ที่น้องสมเห็นก็คือเกษตรกรคนมีอาชีพเฮ็ดนานะคะ ชาวนาทั้งหลายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่น้องสมแลกเปลี่ยนเรื่องนะคะ การเลี้ยงแพะเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบอาชีพเลี้ยงแพะ กับ อาชีพทำนานะคะ เนาะ ผู้ใดมีน้ำ ก็เป็นต่อไปนะคะ ในการเฮ็ดนานะคะ แต่ก็ต้องเบิ่งปริมาณ ของการเฮ็ดนาก่อนว่า นา1ไร่นะคะ ได้ข้าวกี่ตันนะคะ ต้องเบิ่งก่อนนะคะ เลี้ยงแพะพื้นที่1ไร่นะคะ ลงทุนเลี้ยง4ตัวนะคะ หรือ10ตัวนะคะ ปีหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ แล้วแพะมีอยู่เท่าไหร่นะคะอันนี้สิเป็น ในเรื่องแลกเปลี่ยนนะคะหนังสมสิแลกเปลี่ยนในเรื่องของการเลี้ยงแพะ กับการเฮ็ดนานะคะ พอดี สังเกตชาวนามาที่น้องสมสังเกตมานี่ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ4 ปีอ่ะ4 ปีเต็มกับการ เฮ็ดนาของเกษตรกรนะคะ สมพบว่า4 ปีหลังนี่ เราบ่สามารถควบคุม สภาพแวดล้อมได้นะคะบ่สามารถบังคับให้ ฟ้าจ๋าฝนจ๋านะคะ เพิ่นมีเมฆแล้วก็ตกมาให้นะคะบ่สามารถควบคุมปริมาณน้ำนะคะ บ่สามารถที่สิควบคุมภัยธรรมชาติได้หรือ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวได้นะคะเฮ็ดให้ผลผลิตที่เกษตรกรตั้งใจที่สิเฮ็ดนะคะ ได้ผลผลิตบ่ตามเป้านะคะ <coughs> แต่ว่าหนี้สินนะคะ มีตามเป้านะคะ แต่ ผลผลิตที่ได้บ่ตามเป้านะคะ เนาะ เนี่ยค่ะที่ไป อบรมมานะคะ มีเนื้อหาหนึ่งนะคะ ที่ท่านอาจารย์นะคะ ท่านให้คำถามน้องสมว่าชาวนา ความประสบผลสำเร็จนะคะ ของ เกษตรกรนะคะที่เฮ็ดนาคืออิหยังนะคะความประสบสำเร็จของเกษตรกรที่ ของชาวนาคืออะไรนะคะ <coughs> เขาให้เขียนคำตอบแล้วก็ใส่ไปนะคะคำตอบของน้องสมก็คือบ่มีหนี้สินนะคะ <coughs> แต่โดยทั่วไปนะคะ สมอาจสิคิดหลายนะคะ สมเอาว่าคำว่าหนี้สินนะคะแต่คำตอบโดยมากก็คือเขาเน้นไปที่ผลผลิตนะคะ ผลผลิตแล้วก็ ราคาของข้าวนะคะ ของเกษตรกรของชาวนาสูงนะคะ ผลผลิตได้ดีนะคะ เขาก็ได้ราคานะคะเนาะแต่ <coughs> ทุกคนก็สิมีคำตอบแตกต่างกันไปเนาะคะคนที่ไปประชุมนะคะเมื่อนั้นคนไปประชุม หลายคนคำตอบก็สิแตกต่างกันออกไปนะคะท่านอาจารย์เพิ่นก็เลย เอาคำตอบทั้งเบิดมากรุ๊ปร่วมกันนะคะ การประสบความสำเร็จของเกษตรกรนะคะ <coughs> สำหรับเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะความประสบสำเร็จก็คือการที่เกษตรกรนะคะการที่ชาวนานะคะสามารถ ผลิตข้าวนะคะ ได้มาก นะคะได้มากนะคะได้มากเพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือนนะคะแล้วก็มีส่วนที่เหลือจากการบริโภคไปขายนะคะไปขายเรามีเงินนะคะมาใส่หนี้ นะคะแล้ว พอไม่มีหนี้ชีวิตก็มีแต่ความสุขนะคะอันนี้คือความประสบ สำเร็จความสำเร็จของ ชาวนานะคะ ถามว่าเป็นไปได้บ่นะคะ คนที่เฮ็ดนาสิรู้ว่าเป็นไปได้ขนาดไหนนะคะเฮ็ดนามาจักปีแล้วนะคะเนาะ สหกรณ์นี่สหกรณ์นะคะ นี่ธกส.ยังเป็นอยู่คือเก่าหรือว่าหลายกว่าเก่านะคะเฮ็ดมาเท่าใดแล้วนะคะต้องเบิ่ง เฮ็ดมาเท่าใดแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เฮ็ดนี่มันเป็นจั่งใดนะคะ เนาะอันนี้สมก็แลกเปลี่ยนเรื่องที่สมไปอบรมมานะคะสมก็เลยอยากนำเสนอนะคะในเรื่องของการเลี้ยงแพะนะคะกับการเฮ็ดนาเนาะ <coughs> การเลี้ยงแพะนะคะของน้องสมที่คลิปที่แล้วที่น้องสมเล่าเนาะแพะน้องสมตายนะคะตาย11ตัวนี่คือบอกไว้เลยว่าตายนะคะการเลี้ยงสัตว์ตายเป็นเรื่องปกตินะคะบ่ตายนะเก่งนะคะแต่ตายคือเรื่องปกตินะคะบ่ตายก็ดีใจนำนะคะ แล้วบัดที่นี่สมเลี้ยงแพะไปนะคะระยะเวลา2ปีนะคะอันนี้จากประสบการณ์จริงที่น้องสมเลี้ยงนะคะปัญหาการเลี้ยงแพะมีนะคะแต่ถ้าเฮารู้จักเอาใจใส่นะคะ รู้จักเอาใจใส่นะคะ แพะนะคะ เข้าใจนะคะวิธีการหลักการของการเลี้ยงแพะนะคะ ความเข้าใจนะคะ บ่คือการเลี้ยงตามกระแสนะคะเลี้ยงตามกระแสสินิยมเลี้ยง ตามผู้อื่นนะคะต้องดูว่าตัวเองนะคะ สามารถ ผลิตอะไรได้บ้างก็คือการเลี้ยงแพะแบบลดต้นทุนเฮาเฮ็ดได้จั่งใดแน่ถนัดแบบใดนะคะเนาะบ่แม่นว่าเห็นผู้อื่นเฮ้ยเขาเลี้ยงด้วย ซื้อหัวอาหารซื้อหญ้าเอ้ยซื้อหญ้าสับซื้อข้าวโพดสับเลี้ยงเราอ้วนนะคะเจ้าของซื้อมาซื้อแพะมาเป็นต้นทุนแล้วก็ต้องมาเลี้ยงแบบนี้อีกอะเนาะเปลืองตังค์นะคะ สมก็เลยแบบ นะคะก็คืออยู่ที่ความเข้าใจแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะมันก็อยู่ที่ เขาเรียกหยังล่ะบริบทอยู่ที่ความสะดวกของคนเลี้ยงนะคะเนาะว่าเพิ่นสามารถเลี้ยงแบบใดนะก็เอามาคิด เปรียบเทียบกันเบิ่งนะคะเนาะ นะคะ การเลี้ยงแพะนะคะสมใส่พื้นที่เต็มที่ที่เจ้าของเลี้ยงนะคะฟืดนะคะให้ซ้ายเบิ่งปึ๊บบริเวณตรงนี้นะคะเนื้อที่ประมาณตรงนี้ประมาณ1ไร่นะคะตีไปประมาณ1ไร่นะคะในการเลี้ยงแพะนะคะ เนาะ เลี้ยงแพะ1ไร่นะคะ ตรงเดือนนี้นี่เบิดเลยนะคะ เนาะ ก็ลงทุนนะคะสมก็ว่าเลี้ยงมันก็อาจสิคิดต่างกันตรงที่ว่า ทำนา10ไร่ <laughs> เอา1ไร่ก็ได้หรือเอา10ไร่ก็ได้แต่ว่าปกติเขาก็ซื้อกัน10ไร่เนาะ10ไร่ค่าพันธุ์ข้าวเท่าไหร่ค่าปุ๋ยเท่าไหร่ เนาะ ลองให้เกษตรกรหันมาคิด ค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ค่าฉีดยาเส้งค่าฉีดพวก น้ำยาที่บำรุงเขาให้เม็ดห่วงงาม ตาม เพื่ออย่างเซลล์ที่มาขายผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงข้าวนะคะเนาะมันก็สิมีพวกนี้นะคะ <laughs> มันก็สิมีตรงนี้เข้ามานะคะแล้วก็ปุ๋ยนะคะค่ารถไถเอ่ยนะคะ รถไถแล้ว ค่าคนงานนะคะนะ วานบ่พอนะคะวานแล้วปั๊บค่าคนงานวานเขาค่าคนงานนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าทำข้าว10ไร่ต้องถามว่า คุณทำข้าว10ไร่คุณได้เงิน จักแสน10ไร่นะได้เงินกี่แสนนะคะ ถึงบ่เนาะนะคะราคาเขาแบบนี้นะคะจะได้ฮอดแสนบ่แล้วก็ต้องขายเขามาได้ก่อนหนึ่งปั๊บนะคะสมมุติว่าได้ขายนะคะเขาบ่ตายนะคะหนึ่งนะคะ เอามาจ่ายค่าพันธุ์เขาที่ไปเซ็นเขามานะคะ ค่ายาค่าแมลงที่ไปเซ็นน้ำลานมานะคะ ค่ารถไถนะคะสมเชื่อว่าเกษตรกรหลายๆคนเขามาไถสวนให้แล้วบ่ได้จ่ายตังค์ณเวลานั้นนะคะ ต้องเซ็นนะคะเซ็นเท่านั้นนะคะเกษตรกรนะคะเซ็นค่ะต้องเซ็น ผลผลิตได้ถึงสิมีตังค์จ่ายนะคะ เซ็นเสร็จ ปุ๊บ อันค่านวดเขานะคะนวดเขาเอาค่ารถเกี่ยวนะคะรถเกี่ยวคิดจังไดบัดที่นี่ <laughs> ค่ารถเกี่ยวแปลงละจักบาทนะคะ โคตรค่านะคะแล้วก็ค่าเอียงอีกบัดที่นี่ค่าคนงานนะคะ ปึ๊บต้องเบิ่งว่าขายได้เป็นแสนเงินทอนเหลืออยู่เท่าใดนะคะ อันนี้คือการเฮ็ดนานะคะอันนี้สมเปรียบเทียบเรื่องการเฮ็ดนากับ ส่วนสมเฮ็ดแพะ สมใจค่ายานะคะยาขวดหนึงก็ เท่าใดละ100 200ก็ว่ากันไปนะคะ ค่ายาบ่เท่าใดนะ ค่าแพะนะคะ ค่าแพะกับแม่พันธุ์กะ เท่าไรล่ะ ถ้าตัวละ 5,000 6,000 จังซี่เนาะก็เลี้ยงจักโต10โตลงทุนเท่าใด 6-7 หมื่นก็ว่ากันไปจังซี่ปึ๊บ ต้มขายแพะออกแล้วแต่ละปี เงินสมบ่ได้ไปแบ่งให้ไผเด้ เพราะสมเป็นคนเลี้ยง นะคะ เอาเงินเพื่อเลี้ยงเงินหากฐินให้เงินกินนะแม่เนาะแพะก็คือเลี้ยงแล้วมันก็เป็นเงินนะเลี้ยงแล้วก็มีแห้งเด้ไปหากฐินกฐินคือของฟรีนะคะบ่ได้ปลูกนะคะ หากฐินให้เงินกินนะคะสักพักเงินของสมมันก็สิผลิดอกออกผลนะคะ ก็คือแพะนะคะผลิดอกออกผลนะคะ ตัวตายก็สร้างหัวมันสมมันยังเหลือตัวเป็นอีกหลายนะคะ สมคิดจังซี่นะคะก็คือจังเขานะคะ ของเกษตรกรยังว่าเขาตายละตายเลยเด้แต่แพะสมตัวนี้ตายตัวนั้นยังเพราะว่าเฮาลงทุนตุ่มหนึ่งนะคะ ตัวหนึ่งตายตัวอื่นยังอยู่จังซี่หาคิดแบบ คือเฮ็ดเขาเลยนะคะ แต่ถ้าเฮ็ดเขานี่ ทำแรงมาตายก็ตายเบิดแปลงนะคะเนาะ แรงมา บ่ได้เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวเบิดแปลงอะมีแต่หญ้านะคะทำฝนน้ำท่วมหลายท่วมก็ท่วมเบิดแปลงนะคะ แล้วก็เบิ่งผลผลิตนะคะ แพะซื้อที่เดียวจบเด้บ่แม่นว่า ต้องมาซื้อทุกปีทุกปีนะคะ มีแต่ขายแม่พันธุ์ขายลูกขุนออกนะคะ ลูกสั่งกิโลออกแล้วก็แม่พันธุ์ที่ได้จากลูกได้จากแม่ที่เฮาเอามาสุดแรกขายแม่พันธุ์ต่อให้กับเกษตรกร แม่ที่คือทุนของเฮาที่ลงทุนตอนแรกยังมีอยู่นะคะ สัตว์ประเภทงัวประเภทควายก็คือกันนะคะ นี่มันก็เป็นแบบนี้ บางคนเกษตรกรมานั่งเฮ็ดนาสมสงสารนะแม่ ไปเห็นเขาเจ้าแล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้วนะคะ มันก็เลยแบบว่า นะคะ จะเป็นไปได้บ่ว่าแบ่งพื้นที่จักหน่อยนึงมาเฮ็ด เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ ที่สมแนะนำเลี้ยงแพะเพราะว่าสมก็เลี้ยงงัวนะคะ แต่งัวมันให้ผลผลิตช้านะคะ ทำแพะมันไวนะคะ ถ้าคุณสามารถจัดการได้นะ เกษตรกรน่ะ ชาวนาน่ะ เป็นคนที่มีความเอาใจใส่นะคะ เกษตรกรชาวนา มีความเอาใจใส่มีความขยันถนัดเฮ็ดนาเฮ็ดทุกมื้อยังเฮ็ดได้นะอีซ้ำว่าแพะนี่มาเบิ่งมันเอานะคะ เลี้ยงจักหน่อยนึง เฮ็ดนาจักหน่อยนึงนะคะ ผสมผสานกันไปสมว่ามัน work นะกับการเอาขี้แพะไปเฮ็ดนานะคะ เกษตรกรประหยัดต้นทุนด้วยลองเอากลับมาคิดเบิ่งนะคะ เพราะว่า ไอ้ เขื่อนยังล่ะ เรื่องอินทรีย์นี่ก็สิเป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องเอามาคิดนะคะ มายืนจมนะคะ ยืนจม <laughs> ขี่รถกลับบ้านนะคะ นี่ต้นเขาชาวนา มาเล่าเรื่องมาแบบเฮาเอามาฉุกคิดแต่ว่าส้มก็เข้าใจว่า คือชาวนาบางคนเนาะเกษตรกรบางคนที่อายุเยอะๆแล้ว บางทีการที่ต้องมาเฮ็ดตัวนี้น่ะ ก็ต้องเข้าใจว่าบรรพบุรุษนะคะ หรือว่าพ่อกับแม่บ่เคยพาเฮ็ดเลี้ยงแพะนะคะบ่ฮู้สิเริ่มต้นจั่งใดนะคะเนาะ ถ้าบ่ฮู้สิเริ่มต้นจั่งใดนะคะ มาฟาร์มไปฟาร์มไปเบิ่งฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงนะคะ ไปสอบถามเพิ่นนะคะ ไปคุยกับปศุสัตว์นะคะ อยากเลี้ยงแพะเฮ็ดจั่งใดต้องมีความรู้อิหยังแหน่นะคะส้มเชื่อว่าหน่วยงานของรัฐนะคะ เวลาเรื่องแบบเนี้ยอยากให้เกษตรกรได้มี สิ่งแปลกใหม่นะรู้จักเฮ็ดด้วยตัวเองมันก็สิ เขาสิให้ความร่วมมือดีนะคะ อย่างปศุสัตว์ส้มเขาก็สิเข้ามาซอยมาเบิ่งนะคะเนาะ เด้อท้องเองจะแตกแล้วย่างซ่าๆจุกนะคะ พี่น้องมันจุกกินหลายนะคะ นี่ ส้มก็เลี้ยงสบายๆนะคะ ตอนนี้กำลังเคลียร์ด้านหน้านะคะ เผานะคะ เผากฐินนะคะ เผาทิ้งนะคะ เผาทิ้งนะคะ แต่ขี้เถ้าไม่ทิ้งนะคะ ขี้เถ้าเอามาไว้เป็น เตรียมดินนะคะสำหรับเพาะอ้อยนะคะ เผาเพื่อที่สิเอาขี้เถ้ามาเพาะอ้อยนะคะ เดี๋ยวสิว่าส้มเผาทิ้งเฮ็ดหยังนะคะ เสียดายนะคะ สิเอาหมองไอ้ที่ได้จากการเผาเนี่ยนะคะมาปลูก พืชต่อนะคะ นี่ก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนนะคะ จ่มเรื่องเฮ็ดนากับเลี้ยงแพะให้ฟังนะคะ เพื่อ <laughs> มันสิเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ เหมือนส้มเห็นสภาพ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนี่คือ <coughs> เกษตรกรหรือโตเฮาที่เป็นชาวนาส้มก็ลูกชาวนานี่ต้องหันมาคิดบ่ว่า เอ้ย มันต้องเปลี่ยนสักนิดนะ มันต้องเพิ่มนี่จักนิดนึงลดตัวนี้จักนิดนึงนะคะ บางทีการเฮ็ดพืชชนิดเดียวนะคะ มันสร้างความเสี่ยงให้กับโตเฮานะคะ ให้กับเกษตรกรนะคะ เกษตรกรที่ทำอาชีพยึดอาชีพเดียวบางทีมันก็ สร้างความเสี่ยงนะคะ ลองหันมาเบิ่งในเรื่องของการเฮ็ดแบบผสมผสานเนาะ การเฮ็ดแบบผสมผสานอย่างน้อยสิ่งหนึ่งมันราคาตก สิ่งที่เฮามีอย่างอื่นก็ราคาขึ้น มันก็สิถัวเฉลี่ยให้กันได้นะคะ มันก็สิลดความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของรายได้ของเฮาได้นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะน้องส้มลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะ ที่น้องส้มเฮ็ดขึ้นมานะคะสิเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรนะคะ ให้กับคนหลายๆคนนะคะ ที่อยากเฮ็ดอาชีพนะคะ ส้มก็สิเน้นในเรื่องอาชีพนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่ามันต้องคำนึงเป็นอันดับแรกของการใช้ชีวิตเลย เพราะว่าการทำอาชีพทำให้เรามีเงินมีรายได้เข้ามานะคะ กิจกรรมที่เราทำทุกวันเนาะมันก็เลยต้องแบบอาชีพไหนที่ทำแล้วมันโอเค อาชีพไหนความเสี่ยง ของการใช้ชีวิตนะคะ ความเสี่ยงของรายได้มันจะ เฮ็ดให้ เฮาดีขึ้นนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวน้องสมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปกวาดคอกแพะก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า